ขณะนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณเขตเศรษฐกิจของจังหวัดน่านนะครับ มีน้ำจากแม่น้ำน่านนะครับไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่เขตเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากปริมาณน้ำที่ไหลผ่านพื้นที่ตัวเมืองน่านนะครับ ค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นชั่วโมงละ 20 เซนติเมตร ซึ่งระดับนี้ยังคงถือว่าทรงตัวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับก็ยังคงต้องมีการเฝ้าระวัง เนื่องจากปริมาณน้ำที่ไหลขึ้นมาจากพื้นที่ตอนบนนะครับ ลงมายัง พื้นที่ของตัวเมืองจังหวัดน่านเองก็ยังคงมีเป็นจำนวนมากครับ โดยเขตเศรษฐกิจบางส่วนนะครับ บางซอยเองก็ต้องมีการปิดการสัญจร เนื่องจากว่าน้ำที่ไหลผ่านค่อนข้างเชี่ยวนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีการนำเชือกมาขึงไว้ไม่ให้รถยนต์หรือว่ามีประชาชนเดินลุยน้ำผ่านเข้าไปนะครับ นี่ครับก็มีประชาชนนะครับในจังหวัดน่านหรือว่าในเขตเทศบาลเมืองน่านก็มาติดตามสถานการณ์น้ำอยู่ในพื้นที่ด้วยครับ และนี่นะครับคือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นครับ